แม่น
เอา
ตั้งใจนั่งเลย
แป้งชี่เหรอแป้งชี่เอาในแป้งชี่กับมวยชี่
แป้งขี้กับหมวยขี้เตี้ย มันบ่ยอมให้ลูกน้องไหมลูกพี่
ห้องกลางบ่
หวงก้างไหม
ผู้ใดแม็กชี่ห้องกลางแม็กคิวห้องกลางบ่
นี่เด้ บักแม็กขี้นี่บักเป็นห้อยตาแป้วอยู่เนี่ย ไปถึกไปถึกหยังลูกน้อง
ลมใส่กำแพง
ถึก
นี่เอานี่เรากินมัน
เมา เมาบ่เนี่ย
บ่
ฮะ
บ่มีนอนกลับไปนอนเลยอาบน้ำนอน
จุกลายมือมือคนเลย
เบิ่งมือดูดีมันคนมัน
มึงคนมึงมึงผิดดู
จุกลายมือเป็นคนเลย
ฮะบ่ได้ใบเที่ยนี่ก็ได้
จุกลายมือเป็นคนเลย
เอาแว่นออกเอาแว่นออกเอาแว่นออกเขาว่า
กลับไปกลับไปกลับไป
เขาว่าเอาแว่นออก
เอาเอาปากอีหลี ลายมือมือมือมีคนนะ
กลับไปกลับไป
มือคน
อืม
มันเป็นเรื่องกิ่งดิเออโหนนะ จุกลายมือมีคนเลยครับ
รีบวันได้จัน
เขาว่าเอาแว่นออก
บ่ละ
หมอนาฬิกาไอ้ประมาณนี้
อืม ไปไป
มือมีขน
ครับครับขอบคุณครับ
มือมือมีขน
ฮะ